สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ วิ่งมาเอาทรายครับ ที่โรงโม่นะแถวแถวเมืองครับ แถวแถวเมืองบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ ห้าโมงเย็นนะ ถ้าใช้เยอะๆก็วิ่งมาเอาที่นี่ครับ คุ้มกว่านะ ทรายตันละประมาณสองร้อยกว่าบาท ถ้าหินผสมปูนนะครับสามร้อยกว่าบาทนะครับ หินคลุกก็ถูกกว่านั้นอีกนะครับ ใช้เยอะๆก็ต้องวิ่งมาเอาที่นี่ครับ แต่ถ้าใช้ไม่เยอะก็ ร้านวัสดุแถวบ้านนะครับ ฝั่งโน้นก็มีเลย จอรออีกคันหนึ่งครับ สีม่วงๆรอรถตักครับ รถตักน่าจะไปตักหินอยู่ครับ เต็มคันนี้ก็ประมาณ พันหกนะครับ ผมมาเอารอบที่แล้วก็พันหก ได้ค่ารถหนึ่งพันต่อเที่ยว ถ้าได้งานวิ่งหินวิ่งทรายเรื่อยๆก็ดีครับ ได้เที่ยวละพันก็ คุ้มอยู่นะครับ เติมน้ำมันห้าร้อยก็เหลือห้าร้อย เติมน้ำมันห้าร้อยก็วิ่งได้ประมาณสองเที่ยวนะครับ เหลือหนอเนาะพันห้านะ ถ้าได้สองเที่ยวนะ ถ้าบ้านอื่นอยู่ใกล้กว่าก็ ราคาก็ลดลงอีกนะครับ แต่บ้านผมมันประมาณสามสิบกว่าโลนะ ก็ตายตัวเลยเที่ยวละพันครับ มีวัชพืชขึ้นด้วยนะครับเนี่ย ทรายจอดไว้นานครับหญ้าขึ้นได้ นึกว่าเป็นทรายหญ้าจะไม่ขึ้นนะ รถตักมาแล้ว อาจจะมืดๆหน่อยครับ มัน ห้าโมงกว่าแล้วนะ มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ สองคันนี้มาหลังนะได้ก่อนก็ไม่เป็นไรครับ รอไม่นาน เดี๋ยวให้เขาก่อนก็ได้ครับ ก็ไม่นานนะครับรอได้ครับ เด็กก็ คันนี้จากพอรวมช่างครับ น่าจะใช้งานหลายปีแล้วนะ โอ้ทำไมหัวโยกดียังเลย โอ้ลั่นด้วยครับ พอไหม พอแล้วมั้ง โอเคเยอะอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวไปชั่งกิโล ว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะครับ เอาได้แล้วครับหมดไป หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ หกตันเก้า สี่สิบโล นะ ตันละสองร้อยยี่สิบ บาทครับทราย ก็ ไม่แพงครับ ได้มาเต็มรถเลย เนี่ย พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ถ้าอัดมาอีกหน่อยก็ประมาณพันหกนะครับ อันนี้ผมดูว่ามัน เยอะแล้วก็เอาแค่นี้พอ โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะครับเอาทรายไปส่งครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใกล้จะมืดพอดีครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ